รันมอเตอร์ด้วยเครื่อง skyrc nc สองห้าศูนย์ศูนย์ Pro สิ่งที่ต้องเตรียมนอกจากเครื่อง nc สองห้าศูนย์ศูนย์ Pro จะมีตัวขั้วจับ และตัวแท่งจับมอเตอร์ ซึ่งตัวแท่งจับมอเตอร์จะมีหรือไม่มีก็ได้ เสียบปลั๊กให้เรียบร้อย เสียบขั้วจับมอเตอร์ break in ให้เรียบร้อยนะครับ เสียบมอเตอร์เข้ากับขั้วจับนะ ให้ตัวขาไฟสีทองประกบกันแบบนี้ แล้วทำการเอาขาไฟหนีบ หนีบทั้งสองด้าน แบบนี้ เลื่อนไปที่มอเตอร์รันตัวที่หก กด Enter แล้วปรับ Voltage เป็น สาม โวลต์ และ Direction เป็น Auto นั่นหมายความว่าตัวมอเตอร์จะหมุนไปหมุนกลับด้านและหมุนขึ้นหน้าตามที่ตั้งไว้นะครับ รวมถึง timer ก็คือจะให้รันกี่นาทีก็ว่ากันไปนะฮะ ตรงนี้ให้ดูก่อนว่าสามารถปรับได้ว่าจะให้ไปข้างหน้าอย่างเดียวหรือถอยหลังอย่างเดียวก็ได้ แต่เราจะปรับที่ auto แล้วกด Start และก็รอ